เชื่อว่าใครที่กำลังท้อหรือหมดหวัง เมื่อดูรายการเหลือเชื่อวันนี้ ก็คงอยากเดินทางมาที่นี่ เพื่อกราบขอคำอวยพรจากพระอาจารย์ แต่อย่าลืมค่ะ พรเหล่านั้นจะประเสริฐมากขนาดไหน หรือวาจานั้นจะศักดิ์สิทธิ์มากเพียงใด ส่วนหนึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราด้วยเช่นกัน ดังที่พระอาจารย์ท่านได้สอนไว้ว่า หากเราประสงค์สิ่งใด เราต้องใช้ความเพียรมานะอุตสาหะด้วยตัวเอง และสิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จ และเหนือไปกว่านั้น การมีพลังศรัทธาที่แน่วแน่ และจิตใจที่บริสุทธิ์ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยนำพาสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับเราได้ไม่ยาก ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
กรรมผูกพันตั้งแต่อดีตชาติให้หมดหายจางไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาลุมเล้าในชีวิตของเรา